กู้ภัยอุทัยธานีจุดเมืองได้รับแจ้งจากนางหรรษาสิริสาริการอายุ สามสิบสอง ปี หรือน้องส้ม ที่เจ้าตัวกำลังตั้งท้องแก่ อยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบแปด หมู่ที่ หก ตำบลหนองแก่ อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี ว่ามีงูเลื้อยเข้าไปอยู่ในรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงิน หมายเลขทะเบียน หนึ่งกไก่คควาย อุทัยธานี ห้าเก้าเจ็ดเก้า กลัวว่าจะก่อให้เกิดอันตราย หากนำรถไปใช้ขับขี่ จึงขอให้หน่วยกู้ภัยมาช่วยจับงูดังกล่าวหลังจากที่กู้ภัยได้รับแจ้งจึงได้นำอุปกรณ์ในการจับงู พร้อมค้นหางูที่อยู่ภายในรถจักรยานยนต์คันดังกล่าว หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ เนื่องจากงูนั้นคาดว่าจะเป็นงูตัวเล็ก เลยทำให้การค้นหานั้นค่อนข้างลำบาก กู้ภัยจึงพยายามก้มๆมองๆ แล้วก็ทำการฉีดน้ำเข้าไปในรถ แต่ก็ไม่พบตัวงูดังกล่าว แต่กู้ภัยยังไม่ยอมแพ้ ได้ใช้ประแจค่อยๆถอดส่วนประกอบของรถออกทีละชิ้น ถอดเบาะนั่ง ฝาครอบข้าง บังโคลนก็ไม่พบตัวงูดังกล่าว ล่าสุดจึงได้ทำการสตาร์ทรถจักรยานยนต์ ทำให้เครื่องร้อน เพื่อให้งูอยู่ไม่ได้ เดี๋ยวคงเลื้อยออกมา แต่ตัวงูดังกล่าวนั้น หนีเลื้อยขึ้นไปอยู่ที่หน้าไมค์คอนโซลรถจักรยานยนต์ สุดท้ายได้เปลี่ยนวิธีด้วยการนำน้ำยาฉีดกันยุงมาพ่น สักพักงูเลื้อยหนีกลิ่นออกมาจากตัวรถ ทราบว่างูดังกล่าวนั้นเป็นงูทางมะพร้าว ตัวเล็กเท่านิ้วก้อย มีความยาวอยู่ที่ สอง ฟุต ครั้งนี้ได้ใช้เวลาในการจับงู สามสิบ นาทีจึงได้นำตัวงูนั้นไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป